ไม่ไหวจริงๆนะครับ เรียกว่าคำว่าสภาพดีนะบางทีมันไม่ได้ต้องดีสุดๆจนรู้สึกแบบโอ้โหประหลาดใจแต่บางทีมันมองภาพรวมนะรถบางคันนะมันอาจจะเหมือนไม่มีอะไรหวือหวาเลยแต่จริงๆแล้ว เรียกอะไรพอเราได้ดูแล้วรู้สึกว่ารถคันนี้ มันถูกได้รับการดูแลมา ดีสมควรเพียงพอที่จะ อยู่ในสภาพที่ดีอยู่นะฮะรถมันก็จะ ทำให้เรามั่นใจได้ว่าเราสามารถ ครอบครองมันแล้วก็ใช้งานมันได้อย่างคุ้มค่านะครับนะ ซึ่งนี่ก็เราก็จะพยายามคัด สรรพยายาม คัดเลือกรถที่เราเห็นแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยมันน่าจะดีนะมาแนะนำให้กับทุกท่านได้เจอกันนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปชมกันไปเรื่อยๆก็ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กับช่องทางของเราไว้ด้วยนะครับทุกช่องทางครับผมรถดีๆมีมาเป็นประจำครับท่านจะได้รู้ก่อนใครและตัดสินใจให้เร็วกว่าแน่นอนนะครับ ทีนี้พอเราดูรูปรถกันไปเรื่อยๆสิ่งที่เราต้องดูแน่นอนครับเราเห็นทีแรกมันก็ต้องเกิดจากว่าเราชอบรถแบบนี้ก่อนเราตั้งเป้าเราอยากได้รถอะไรรถเก๋งรถซิ่งรถหรู รถสปอร์ตรถบรรทุกรถ food truck รถกระบะก็ว่ากันไปใช่ไหมครับพอเสร็จแล้วเราก็มาดูรูปรอบๆโดยรวมนะเฮ้ยรถบุบไหมมีร่องรอยการชนไหมเอ๊ะช่วงล่างเป็นยังไงมีให้ดูหรือเปล่านะครับเพราะคนขายเขาลงเขาควรจะลงให้ละเอียดอยู่แล้วเพราะยิ่งละเอียดแล้วยิ่งดีไงมันยิ่งคัดกรองคนซื้อได้มากขึ้นใช่ไหมครับเขาเห็นรถ ถ้าเขายังติดต่อไปแสดงว่าเขาเห็น ข้อมูลทุกอย่างของคุณแล้วโอ้มันดีเว้ยเฮ้ยเขาก็ติดต่อไปถูกต้องไหมครับนะพอเราดูภาพรวมภายนอกอ้าวสีดีขนาดไหน 80% 90% 70% อ้าวเรารับได้ไหมถ้าเรารับได้มันก็เราก็ผ่านขั้นตอนนั้นโอ้ถ้าสีเป็นร่องเป็นรอยเยอะต้องไปเก็บสีอีกเท่าไหร่ซ่อมสีอีกเท่าไหร่ทำอย่างดีเท่าไหร่ทำแบบพอใช้อีกเท่าไหร่